สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ skin
You break it!
กริฟ
You bought it.
ข้ามกาแล็กซี่ โอ้โห โคตรเท่เลย skin แม่งอย่างเท่ นักรบ
How may I help you?
<laughs> นักรบ อุ้ย เอฟเฟกต์โคตรสวย สวยจัดเลยว่ะ กริฟนี่ผมบอกเลยว่า damage แรงมากนะ ผมบอกเลยว่าถ้าอยู่ตรงๆของ damage ของกริฟเนี่ย หน้าพังหมดอะไม่ว่าคุณจะเล็กหรือใหญ่ บอกเลยว่าเลือดไหลเป็นน้ำแน่นอน เอฟเฟกต์การโจมตีค่อนข้างสวยนะ ผมซื้อมาในราคา 5,000 เหรียญวิบวับนะ แต่ว่าผมจ่ายเป็น
Warranty expired.
4,000 กว่า
Oh, I have the money. Don't worry.
4,500 แล้วก็บวกกับอัญมณีอีกประมาณ 16 เม็ด นั่นเองนะ เรียกได้ว่า ก็ถือว่าคุ้มอยู่ โอเค เอาละครับ ตอนนี้ 2-1 ลดถึงก็หลุดนะครับ โอ้ย ลดไป 8,000 ครับ แต่ยังไม่ตาย แล้วจังหวะนี้ครับฝ่ายตรงข้ามว่ายังไงครับ นี่ไงยิง
Only a minor setback.
กูแตกเลย
Cosmic crash landing!
อันติถือว่าใช้ได้นะ ผมชอบนะ สีเขียว ถือว่าผ่านเกณฑ์ ผ่านเกณฑ์ผม
Everything's for sale.
ปับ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 
Oh, refund!
ปับ ทำอะไรเนี่ย <laughs> ทำอะไร
<laughs> Everything is fine. Everyone gets a 2% discount.
โห เจ็บหนักครับ นี่ไงกด หาย
Money, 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 money.
เรียบร้อยโคตรแรง โคตรภูมิใจเลยว่ะ แรงจัด
Super rare.
You try, you buy.
โอเคครับ รอบนี้มา 3-3 นะ เล่น 2-2 ไม่ work ไม่คุ้ม เสียถ้วยเยอะเกินไป ในเมื่อเสียถ้วยเยอะแล้ว เวลาแพ้ก็ไปเล่น 3-3 เลยดีกว่า อาจจะแพ้ง่ายยากกว่า
Just take it up with my accountant, please.
โอ้โห ทางด้านรูปลักษณ์ผมว่าใช้ได้เลยนะคุณผู้ชม ถึงแม้คลิปหัวมันจะโตนิดหน่อยก็เถอะ <laughs> เป็นเหลี่ยมๆ แต่ว่าร่างนี้ผมก็ถือว่าใช้ได้
It's coming out of your paycheck!
ด้วยเอฟเฟกต์ด้วยอะไรด้วยแล้วผมบอกเลยว่าโอเคมาก โคตรมันมึง บอกแล้ว
You just had to refuse my final offer.
แล้วลูกปืนก็ไม่บอก มาดิ
So he's been looking for somebody who could save him. Inside for what they
โอ้โห มัน
Just take it up with my accountant,
โอ้โหทำไมตายก็สวย
please.
โอ้โอ้โอ้โห มึงแอค โอ้โห โอ้ถ้ากูเล่นไม่ไปเลย
Should have read the terms and conditions.
มาดิ
Don't touch the merchandise.
มาดิ
Here is your refund.
เรียบร้อยครับไปก่อน
I can't take it anymore.
เอา ไอ้เหี้ยมีของแถมให้กูด้วย
Oh yeah, just keep buying.
โอ้โห สวยงามสวยงาม
You cost me a... I'll be right with you.
โอ้
Of course,
แพ้ตัวนี้ตลอดเลยว่ะ
I'm Possum.
ศัตรู แม่งตัวน่ารำคาญ เสือกมาแอคต่อหน้ากูดิเฮ้ย
How may I help you?
มาดี มาดี แหมกูแม่งโคตรเลื้อนเลย <laughs> ได้ทุกทาง
Hey! Ka-ching!
มาดี มาดีเกือบตายเกือบตาย มาดี มาดี เรียบร้อย สวยงามมากเพื่อน นี่ไง ไปไหนแล้วล่ะ
That's coming out of your paycheck!
ไปไหนแล้วล่ะฮะ เรียบร้อย เป็นไงล่ะเจอกู
Had to refuse my final offer.
โยกเขาให้ ตายยากตายชา มึงจะกดแรงหนา ไอ้ชิบหายนี่
<laughs> Everything is fine. Oh, it's a bling thing.
โอเคครับคุณผู้ชม skin นี้ก็ถือว่าใช้ได้ สนุกสนานกันไป
Only the best deals.
ไม่ผิดหวังนะ ใคร main กริฟฟ์นี่ ผมบอกเลยว่าจัดได้เลยนะ สุดสวย สวยสวยอยู่